นี่ผมเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวเอาดูเอ้ยแหนมหัวขาดแล้วแหนม
ผมแน่นอนนี่ ครับแหนมอีกแล้วแหนมมา ตลอดเลย
หัวขาดแล้วแหนมเอ้ย
โอ้ย
พี่กำภูหัวขาด
เนี่ย
อันนี้มันมีบันไดอยู่ตรง
โชว์ step สบายมาก
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
นี่
ลงบันไดให้ดูหน่อย
โอ้ยไม่มีปัญหาลงบันได
ลงบันได
ปึ๊บ
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
ปึ๊บ เห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย
หนีทำไม่ทัน
เฮ้ย ไอตัวนี้มายุ่งอะไรล่ะเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลามาเลยโอ้ย
ยังไม่ถึงคิวเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยใส่เป็นชุดกีฬาจะออกกำลังกายกับคุณตานะคะชื่อคุณตาว่าคุณตาสุ
ครับ คุณตาสุรจิต
รจิต
ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว
ไปเก็บมาหน่อยสิ
ไม่เอา โอ้ย
อ้าว อะไรจ๊ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใครเก็บงู
เอาไว้ตรงนี้แหละไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมันมาอีก
เดี๋ยวรายการถัดไปของหัวใจวายถ้าไม่เก็บอ่ะ
โอ้ อ้าวเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับการออกกำลังกายถือว่าเป็นสิ่งอันดับหนึ่งนะ ออกกำลังกายจะเดินออกกำลังกายหรือจะวิ่งออกกำลังกายจะเอ็กซ์ไซส์บางคนเนี่ยนะฮะ
ไม่ขยับเลยนะ
มีแฟนรายการของเราคนหนึ่งนะชื่อป้าแจ๋นะ
ค่ะ ป้าแจ๋จริยาเจริญยิ่งเจ้าของร้านทอง
บ้านอยู่จังหวัดตาก แก หุยแกอายุมากแล้วแกยังแบบเดินตัวตรงดีอะแกมีวิธีการฮะ
อันนี้ก็น่าสนใจก็ทำไงหัวขาดอีกแล้วเนี่ย
อีกแล้วแหนมแหนมโอ้โห โอ้ยครับ
โอ้ยเหนื่อย
เนี่ย
เหนื่อยอ่ะ
แกมีวิธีอย่างนี้ครับ ทุกวัน
อันนี้คือทำอะไรคะ
วันละเป็นพันๆรอบ
อันนี้คือทำอะไร
แกว่งแขน
อ๋อถ้าคนสูงอายุก็แกว่งแขนแค่นี้เองเหรอคะ
ใช่ครับ อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
วันละกี่เท่าไหร่นะ
ก็แล้วแต่ทำไปทีละร้อยแล้วก็พัก
เป็นเซตใช่ไหม
ที
โอ
ละร้อยแล้วก็พัก้ทีละร้อยแล้วก็พัก เนี้ยอย่างนี้ อย่างนี้ก็ดีครับท่านผู้ชมครับเนี่ยแค่เนี้ย
ค่ะแค่นี้ ทำให้เอ็นไม่ยึด นะคะแต่ว่าเรื่องธนาคารยึดไม่รู้นะ
เอ็นไม่ยึด ธนาคารถ้าไม่ผ่อนเขาก็ยึดอ่ะ
โอ้
มากครับ
นี่ไงเคล็ดลับอายุยืนอารมณ์ต้องดีจริงๆนะเอากำลังกายอารมณ์ดีแล้วก็อย่าลืมกินอาหารดีๆนะคะ
ครับ ครับ
นั่งใจทำใจลุ่มๆไว้ <laughs> ระแวง
ผมรู้สึกระแวงยังไงก็ไม่รู้
ไม่ไว้ใจใครเลยว่างั้นเถอะ
ทีมงานเนี่ย